สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ สายคลอง แชนแนล วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับ มาตกปลาที่หมายคลองธรรมชาติครับผม ก็เป็นคลองที่เชื่อมต่อย่อยจากแม่น้ำนครนายกนะครับ เป็นคลอง ยี่สิบเอ็ด นะครับผม หมายนี้ก็เป็นหมายที่นักตกปลาก็มาตกอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ เมื่อกี้ตอนลงเบ็ดใหม่ๆก็สังเกตเห็นว่ามีเกล็ดปลานะครับผม มีการทำอาหารอยู่ที่นี่นะครับ มีเกล็ดปลาใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นดูครับว่าเราจะมีโอกาสได้ปลาใหญ่เหมือนนักตกปลาที่มาตกก่อนหน้านี้บ้างหรือเปล่านะครับ สภาพหมายวันนี้ก็น้ำนิ่งๆครับ ลดลดระดับลงเยอะเลย ก็นั่งลุ้นครับผมว่าวันนี้เราจะได้ปลาให้เราได้ดูบ้างหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับครับผมตอนนี้ก็นั่งอยู่สองชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่มีอาการไหวติงของกระดิ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่าครับ ไปหมายที่มันมีตัวให้เราได้ชมดีกว่าครับ ก็ต้องหาก่อน คาดว่าเดี๋ยวจะไปคลองสิบสามนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เดี๋ยวเก็บของกันเลยนะครับผม สวัสดีอีกรอบครับท่านผู้ชม ก็ได้ย้ายจากคลอง ยี่สิบเอ็ด มาคลอง สิบสาม นะครับ ปรากฏว่าวันนี้คลอง สิบสาม มีการขุดลอกคลองนะครับผม หมายที่ผมอยู่นี่ก็อยู่ใกล้สะพานฟ้านี่แหละครับ มีการขุดลอกคลอง ตลอดทั้งคลองเลยครับผม ก็ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผักที่ปลาพวกปลาอาศัยหลบอยู่ก็โดนรื้อออกไปจนหมดนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรอลุ้นนะครับว่า จะมีตัวให้เราได้ชมบ้างหรือเปล่านะครับ ครับ แต้มแรกครับปลากระมัง ปลากระมังครับแต้มแรกครับ ปลากระมังเล็กนะครับกินต่อเนื่องเลย ท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆนักตกปลาด้วยนะครับผมช่วงนี้ถ้ามาคลองสิบสามเนี่ย ก็ต้องไม่พลาดนะครับ อย่าลืมเอากะปิหรือว่าพริกเกลือมาด้วยนะครับผม น้ำปลาหวานได้ยิ่งดีเลยครับเพราะว่า มะขามเยอะมากครับ กำลังจะ กำลังเป็นฝักเลยครับผม แล้วก็อยู่ไม่สูงด้วยนะครับเก็บได้เลย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดู นี่นะครับ ฝักอ้วนๆ สุดยอดมากครับ ฝักอ่อนๆไม่มีเม็ดก็มี นะครับ ของเด็ดเลยครับ คลองสิบสาม เพื่อนๆนักตกปลา หรือ ท่านใดผ่านมา จะลองแวะชิมดูก็ได้นะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวลองดูชิมดูนะครับ เสียดายครับไม่มี พริกเกลือ ไม่มีกะปินะครับ อืม อืม สุดยอด กินทางนี้ครับกินทางนี้ครับกินทางนี้ครับ นะ ปลาตะเพียนครับผม ไซส์สวยเลย ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ ปลาตะเพียนน้อยครับ เกี่ยวเกี่ยวแก้มมาครับผม ดูก่อนครับดูก่อน ตะเพียนเจ้าเก่าครับผมไซส์สวยๆครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับ ไม่ซุ้มให้เสียง ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้แต้มเพิ่มนะครับผม นั่งอยู่ เกือบสามชั่วโมงครับ ก็พอได้ปลาไปทอดครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผม สำหรับทริปนี้ก็จะ จบทริปลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีธุระไปต่อนะครับผม เดี๋ยวไปดูปลาที่เราได้วันนี้กันครับผม ก็จะเป็นปลากระมังแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับผม ไซส์สวยๆนะครับ นี่นะครับประมาณ แปดถึงเก้าแต้มนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะไปทำทอดเกลือ นะครับผม สำหรับคลองสิบสามวันนี้ก็หมายสวยนะครับผม โล่งเลยนะครับ ที่นั่งตกปลา ก็สวยครับ นั่งได้ไม่ร้อนนะครับ ใต้ต้นมะขาม นะครับ หรือใต้ต้นไม้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่กดไลค์กด Subscribe บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ